บ้านตัวเองแล้วกูงงไปหมดแล้วรายการดาราไม่ค่อยทำแล้วทำรายการตัวเองแล้ว
รอดอยากรวยแบบมดดำ
มึงเป็นโปรดิวเซอร์ที่ปากที่สุดที่กูเคยเจอแล้วจริงๆ
ทำไมถึงออกจากวูดดี้
เออคำถามเดี๋ยวกูชอบ
มีคนมึงเลย
แต่เพื่อนคุณฝนอยากได้กัญชาได้ไหมคะ
ได้ค่ะเอาไหมคะหนูมึงจะเอาแบบหยอดหรือแบบสูบคะ อ่ะโอเค เห็นนี่นิวอย่างเงี้ยนะแกมันชอบลงหม้อสุกี้รวมเพื่อน
พี่ตีกะหรี่เหรอ
ครับครับ สวัสดีพวกเรา
Mindy
อันนี้อันนี้คือ center
มินนี่ย่อมาจากอะไร
แปลว่ามังกร
ไม่แต่เดี๋ยวก่อนนะบ้านกูใครจะเข้าก็เข้าได้อย่างเงี้ย หนูถึงก็ถามมาโปรโมทมินนี่แล้วเหรอ
girl group แม่กำลังดังกำลังดังเดี๋ยวจะให้หนูฉีกขาแข่งกับพี่นิว มามา หนึ่งสองสาม
อีนี่เอาอีกเอาอีก
แท็บหลุดแท็บหลุด